สวัสดีค่ะเด็กๆ เรื่องในบทเรียนของเราวันนี้มีชื่อว่าเอาเสื้อคลุมของเรามาด้วย ข้อพระคัมภีร์ของเราวันนี้อยู่ในฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 10 พระเจ้าไม่ทรงลืมการงานและการทำงานหนักด้วยความรักซึ่งท่านได้แสดงต่อพระนามของพระองค์ คือการรับใช้วิสุทธิชนนั้นและยังรับใช้อยู่ ข้อคิดของเราในวันนี้ก็คือเมื่อเราช่วยเหลือผู้คนที่รับใช้พระเจ้าเราก็ได้รับใช้พระเจ้าด้วย เด็กๆเคยเดินทางไปไกลจากบ้านไหม บางทีอาจจะไปเยี่ยมญาติหรือไปเข้าค่าย เด็กๆรู้สึกยังไงเวลานอนในสถานที่ใหม่ๆ เด็กๆเคยได้รับจดหมายหรือของส่งมาให้ตอนอยู่ที่นั่นไหม จะรู้สึกยังไงกับการได้รับจดหมายจากที่บ้าน เปาโลรู้ดีว่าเป็นยังไงกับการที่ต้องห่างจากบ้านและเพื่อนๆ กำแพงหินล้อมรอบเขาทั้งสี่ด้าน ใกล้กับเพดาน หน้าต่างเล็กๆ ช่วยให้แสงพยายามส่องเข้ามาในความมืดของคุกนั้น ความเย็นของพื้นหินที่เขานั่งอยู่ ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งกับร่างกายของเขาแล้ว ข้อเท้าของเขามีโซ่ล่ามไว้กับพื้น ราวกับว่าเขาเป็นสัตว์ที่อันตรายตัวหนึ่ง แต่เขาไม่ได้อันตราย เขาคือเปาโล ผู้รับใช้ของพระเจ้า ช่วงแรกในชีวิตของเปาโล เขาได้ทำร้ายผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างทารุณโหดร้าย เขาเคยสั่งให้ขว้างหินใส่บางคนจนตาย แต่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา และเปาโลได้กลายเป็นผู้ปกป้องพระเยซูที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่ง ในเวลานี้เนโรจักรพรรดิโรมันกำลังต่อต้านพวกคริสเตียน คริสเตียนมากมายถูกประหารเพราะพวกเขานมัสการพระเยซู เปาโลแน่ใจว่าเขาจะต้องถูกประหารเช่นกัน เปาโลกำลังคิดถึงทิโมธีเพื่อนที่ยังหนุ่มแน่นของเขา ทิโมธีเหมือนกับเป็นบุตรของเขา ครั้งหลังสุดที่พวกเขาจากกัน เด็กหนุ่มคนนี้ร้องไห้ ตั้งแต่ทิโมธียังเป็นเด็กเขาได้รับการสอนเรื่องพระเยซู ครอบครัวของเขาได้เชิญเปาโลไปที่บ้านหลายครั้ง ตอนนี้ชายหนุ่มทิโมธีได้เดินทางไปกับเปาโลบ่อยๆ พวกเขาได้เทศนาและหนุนใจคริสเตียนคนอื่นๆด้วยกัน เปาโลเคยถูกจับเข้าคุกหลายครั้งเพราะเทศนาเรื่องข่าวประเสริฐ แต่เขารู้สึกว่าครั้งนี้เขาน่าจะไม่มีชีวิตรอด เขาแก่กว่าเดิม อากาศเริ่มหนาวเย็นมากขึ้นขณะที่ฤดูหนาวใกล้เข้ามา และถ้าหากอากาศหนาวไม่ได้ฆ่าเขา จักรพรรดิก็อาจจะฆ่าเขา เปาโลหยิบเอากระดาษและปากกาขึ้นมา เขาครุ่นคิดขณะที่เริ่มเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายถึงทิโมธี ถึงทิโมธีที่รักบุตรชายของเรา เขาเริ่ม เราระลึกถึงท่านในคำอธิษฐานของเราไม่ได้หยุด ระลึกถึงน้ำตาของท่าน เราอยากพบท่าน เพื่อเราจะเต็มไปด้วยความยินดี เขาเตือนใจทิโมธีว่าพระเยซูได้ทรงกำจัดความตาย นั้นเป็นข่าวประเสริฐที่ทุกคนจำต้องได้ยิน เพื่อพวกเขาจะเต็มไปด้วยความยินดี เปาโลไม่ละอายที่ต้องทนทุกข์ เพราะการแบ่งปันข่าวประเสริฐกับผู้อื่น เป็นข่าวแสนประเสริฐยิ่ง และเขาอยากจะบอกกับทุกคน เปาโลรู้สึกโดดเดี่ยว ดูเหมือนว่าทุกคนในเอเชียได้ละทิ้งเขาไว้ ไม่มีใครมาช่วยแก้ต่างให้เขาขณะที่เขาถูกพิจารณาคดี มีเพียงไม่กี่คนที่ได้หนุนใจเขา ซึ่งมีความหมายต่อเขามาก เปาโลได้เอ่ยชื่อเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งได้ตามหาเขาทั่วทั้งโรมเพื่อพบและเยี่ยมเยียนเขาในคุก เขาขอให้ทิโมธีส่งคำทักทายของเขาไปยังคนอื่นๆอีกหลายคน ซึ่งเคยรับใช้กับเขาและห่วงใยในความต้องการจำเป็นส่วนตัวของเขา และสุดท้ายเขาขอให้ทิโมธีมาเยี่ยมเขาก่อนฤดูหนาว และเอาเสื้อคลุมมาให้เขาด้วย เพราะในคุกนี้หนาวมาก บางครั้งศาสนาจารย์เองก็รู้สึกโดดเดี่ยว พวกเขาใช้เวลาส่วนมากของพวกเขาในการคิดถึงความต้องการของผู้อื่น จะเป็นอะไรที่แสนวิเศษไหม ถ้าเด็กๆวางแผนช่วยศาสนาจารย์ของเด็กๆ อาจจะไม่ต้องเป็นอะไรที่มากมาย แค่รอยยิ้ม ดอกไม้ หรือน้ำดื่ม ก็ทำให้ศาสนาจารย์ของเด็กๆมีความสุขแล้ว และจะทำให้เด็กๆเองก็รู้สึกดีเช่นกัน ทำไมไม่ลองกันดูล่ะ
Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Please Bring My Coat. The memory verse is from Hebrews chapter 6, verse 10. It says, God will not forget your work and the love you have shown him as you have helped his people and continue to help them. Today's message is when we help people who serve God, we serve God too. Have you ever traveled a long way from home? Have you ever gone to visit relatives? Have you ever been to camp? How did it feel to sleep in a new place? Did you get a letter or a package while you were there? How would getting a letter from home make you feel? Paul knew what it was like to be far away from home and friends.
Four stone walls surrounded him. Up toward the ceiling, a small window tried to light the darkness in that prison cell. The cold stone floor he was sitting on seemed to be part of his body. His ankles were chained to the floor as though he was a dangerous animal. But he was not dangerous. He was Paul, a servant of God. Early in his life, Paul had cruelly treated people who believed Jesus was God's son. He had even ordered some to be put to death by stoning. But God had changed his life, and Paul became one of the strongest defenders of Jesus Christ. At this time, the Roman Emperor Nero was against Christians. Many Christians had been put to death because they worshipped Jesus. Paul was certain that he would be put to death too. Paul was thinking about his young friend Timothy. Timothy had become like a son to him. The young man had cried the last time they said goodbye. From the time he was a child, Timothy had been taught about Jesus. His family had invited Paul into their home many times. Now a young man, Timothy often traveled with Paul. Together they had preached and encouraged other Christians. Paul had been thrown into prison several times for preaching the good news, but he had a feeling that he wouldn't survive this time. He was older. The weather was turning colder and colder as winter approached. And if the cold weather didn't kill him, the emperor probably would. Paul took up a sheet of parchment and a pen. Thoughtfully, he began his last letter to Timothy. "To Timothy, my dear son," he began, "I constantly remember you in my prayers. Recalling your tears, I long to see you so that I may be filled with joy." He reminded Timothy that Jesus had destroyed death. That was the good news everyone needed to hear so they could be joyful. Paul was not ashamed to suffer for sharing the good news with others. It was such good news, and he was eager to tell everyone. However, Paul was lonely. It seemed that everyone in Asia had deserted him. No one had come to his defense when he was on trial. The few people had encouraged him meant so much to him. Paul listed the name of one friend who had searched throughout Rome to find and visit him in prison. He asked Timothy to deliver his greetings to several others who had served him and cared for his personal needs. And finally, he asked Timothy to come and visit him before winter and bring him his coat. It was cold in the stone prison.
Pastors also feel lonely sometimes. They spend most of their time thinking about the needs of others. Wouldn't it be a wonderful surprise if you planned a way to help your pastor? It doesn't take much to be of service. A smile, flowers after church, even a drink of water will bring your pastor joy. And it will make you feel good too. Why not try it?
This podcast is read by Franita Buddy for Gracelink.net. Created and produced by Falvo Fowler. Post-produced by Faith Toe at Studio El Piso. The theme music is by Clayton Kinney. Animation and artwork by Giogo Godoy. The audio engineer was Karel Holness. For more information, please visit gracelink.net.
I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy.
กระดาษ A4 1 แผ่นค่ะ พับลงมานะคะ ตัดแบ่งค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เราพับตามแบบนี้เลยค่ะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็พับสามเหลี่ยมลงไปอย่างนี้ ด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบะอ้าออกค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพับครึ่งอีกทีค่ะ วาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะตัดค่ะ ตัดแล้วก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ เมื่อเราคลี่ออกมา ก็จะได้ การ์ดหัวใจที่มีหัวใจสี่ด้านแบบนี้นะคะ เขียน ข้อพระคัมภีร์ค่ะ แบ่งออกเป็น4ส่วนนะคะ แบบนี้ ส่วนข้อคิดก็จะเขียนอยู่ด้านล่างค่ะ อันนี้จะแบ่งคุณครูแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ โอเค แล้วก็ติดกาวให้ส่วนตรงนี้มันติดกันนะคะ ก็จะได้การ์ดหัวใจแบบนี้ค่ะ ส่วนกระดาษอีกแผ่นที่เหลือนะคะ เราจะพับครึ่งค่ะ แบบนี้ แล้วก็คลี่ออกแล้วก็พับลงไป เจอกันตรงกลางอีกทีนะคะ แล้วก็พับให้เป็นแถบแบบนี้ค่ะ ทากาวนะคะ แล้วเราก็เอาปลายมาติดกันแบบนี้ค่ะ จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ เจ้าแถบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวรัดการ์ดหัวใจของเราค่ะ ตรงส่วนนี้เด็กๆสามารถเขียนชื่อคนที่เราจะมอบการ์ดนี้ให้เขานะคะ อาจจะเป็นศาสนาจารย์ของเรา หรือผู้รับใช้คนอื่นๆในโบสถ์ของเราได้เลยค่ะ เพราะว่าผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม เขาก็อยากได้กำลังใจนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆมีโอกาสค่ะ ก็สามารถให้กำลังใจผู้รับใช้ของพระองค์นะคะ และการ์ดนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจได้ค่ะ เพราะว่าในการ์ดก็จะมีข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจให้กับผู้รับใช้นะคะ เอาละ หวังว่าเด็กๆจะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ บ๊ายบาย